ปั่นให้เหมือนคนมีแรงหน่อยดึงออกมา เออ พอแล้วพอแล้วเอาพับเก็บ
ต้องฝั่งนี้ต่อใช่ปะ
ไปปลดสายลมก่อน ไปปิดลมก่อนปิดลมก่อน
ว่านะ
ปิดลมฝั่งโน้นเห็นไหมเออปิดปิดวาล์วลมก่อน กดลงด้วยกดกดล็อกไหมไม่ไม่กดเห็นปุ่มเล็กๆไหม
อ๋อนี่เนี่ย
เออดันลงไปเออมันเป็น safety lock เออ โอเค เออนี่แหละ ตอนถอดเราก็ถอดไอ้ที่ใกล้ๆเนี่ยสมมติว่าเรายืนฝั่งนี้ใช่ไหมเรายืนฝั่งนี้เราก็ถอดฝั่งนี้ก่อนสายแดงสายไฟแล้วก็จะเป็นสายดำเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะถ้าเราไปถอดฝั่งโน้นแล้วมันก็เกะกะไงอ้าวถอดค่อยๆ ดูเหลี่ยมดีๆ จะขึ้นจะลงเออค่อยๆจับ
อันนี้ขึ้นใช่ปะ
ลองลองดูใช่ไหมขึ้นขึ้นหรือลงลงเออค่อยๆเออนั่นแหละระวังมันพุ่งนะ
มันนักแข่งอยู่ปะ
เออค่อยๆให้มันลมมันออกแล้วค่อยเอาออกให้ เดี๋ยวมันพุ่ง ค่อยลงไป เออนั่นแหละ
ต้องเอาออกยังไง
เออเอาเลยเป็นไรหรอก เออวางไว้ สายไฟ ยกยกกันนั้นขึ้นยกสลักขึ้นเออตัวตัวปิดฝามันนะไม่ไม่ตัวปิดฝาเออนั่นแหละ เอาข้างที่ถนัดดึง เออดึงดีๆอย่าโยกดึงปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ด โยกนิดนึง เออนั่นแหละ ออกดึงให้มันได้องศามันอย่าอย่าอย่างงัดขึ้นอย่างงัดลงให้มันตรงๆ ออกแรงหน่อยอึด เออ นิดเดียว มันงัดขึ้นไงไม่ตรง ดึงตรงๆเออไม่ได้ยากอะไรเลย อันนี้รู้สึกว่าจะงัดขึ้นหรือเปล่าค่อยๆงัดนะเออ ดูเหลี่ยม ค่อยๆเออโอเคเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆงัดแล้วเก็บสายดีๆโอเค เสร็จแล้วดึงสลัก อ่ามันจะมีตัวล็อกจากฝั่งโน้นงัดตัวล็อกขึ้นก่อน ตัวล็อกเหรอเออเอามือนึงงัดเอามือนึงงัด ระวังเอามือนึงงัดขึ้นแล้วก็ อ่าผลักไปฝั่งโน้นก่อนดึงไปเอาจับดีๆจับดีๆ จับอย่างนี้แหละกำอย่างนี้เลย อันนั้นเออ เออแล้วก็ปล่อยมือโน้นปล่อยมือโน้นอ่าออกมา ออกมาหาจังหวะแล้วเอาเท้ายันหาที่ยันดึงดึงดึงแรงๆเออ ดึงแรงๆออกแรงกว่านั้นสองมือดึง โอ้ยมันล็อกแล้วงัดไหม เอองัดไปเออปล่อยมือซ้ายแล้วก็เอามือซ้ายประกบมือขวาดึงแรงๆอึดดึงดึงอึดเลย อีกอีกอีก เอ้ย ไปแล้ว ดูดูนี่เราเอา อันนี้งัดก็ได้นี่เอามือนี้งัดขึ้นแล้วก็ดึงมา อึ๊บมาแล้วก็ดึง อึ๊บ นี่เราก็หาที่ยันดีๆหนึ่งสอง เอ๊บ โอเค เข้าบ้านครับเมื่อนี้วันอาทิตย์เข้าบ้านนะเพราะว่า ได้ตัดหางไว้นะครับตัดหางไว้หน้าถนนเป็นเป็นซอยนะครับเพราะว่า ธรรมดาจะเอาไปจอดไว้ในบ้านครับผมมองที่เขาเจ้าเอากลวยกั้นไว้เป็นของเทศบาลเพิ่นว่า รถผมเขาไปจอดมองลานดิน จอดลานดินแล้วก็มาถอยออกมาบ่ได้เหยียบขี้ตมมองว่าเลอะถนนเขาเจ้าเขาเจ้าเลยเอาไอ้ แบรีเออร์เอา เอาแผงกั้นมากั้นไว้ เขาเจ้าบ่อยากให้ไปจอดครับกระเจ็บปุละ ฝนตกดินแห้งหมดแล้วเขาสิได้เข้าไปจอดไหม ซึ่งมันเป็นที่เขาเจ้าพ่อมานะ เขาเจ้าว่างสั่งกับจังสั่งผมก็เลยได้ ตัดหางไว้นี่แหละ เขามาบ้านครับผมตัดหางไว้เก็บของเก็บหยังเดี๋ยวเอารถเข้าไปจอดว่านกับลูกไส้มา ตัดหาง ฝึกให้ตัดหางไว้ครับผม กับประมาณนี้ครับ ว่าตีเป่าลงมาจากพะเยาเด้ ตีเป่าลงมาจากพะเยาครับ เอางานไปส่งแล้วก็ตีเป่าลงมาเลยลูกพี่ว่าบ่มีงานกลับก็ตีลงมาเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับ จ้าเอ จ้าอ๋อทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นรถทุจ้าก่อนจ้า ลูกสาว ไปขึ้นรถเร็ว ไปขึ้นรถ